โอเคครับซ้อมนะครับ วันนี้ก็ได้ดูทิศทาง ของ การรายงานข่าวก็เกรงว่าประชาชนจะสับสนนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างวันหยุด นะครับ ก็ขอบคุณ ตั้งแต่ท่านปลัดท่านอธิบดีเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ ไม่ได้คิดว่าวันหยุดเป็นวันหยุดมาทำงานให้ครบเพื่อรักษาประโยชน์นะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การทุจริต ในหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมนะครับ ก็ยืนยันนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้ ผมเป็นรัฐมนตรีด้วย จะไม่ ไว้หน้าผู้ทุจริตไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือเป็นข้าราชการหรือระดับไหน นโยบายรัฐบาลชัดเจนว่าปราบทุจริต ฉะนั้น เรื่องของ ทุจริตที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณท่านปลัดท่านอธิบดีที่ทำงานในเชิงรุก จนสามารถ ระงับความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ วันนี้ก็เห็นผู้รับผิดชอบก็ได้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับแล้วก็ได้มีการอายัดทรัพย์ แล้วผมนั้นก็ได้ให้นโยบายไปว่าให้รื้อระบบ ที่ผ่านมาให้หมด ของทุกกรม ไม่ใช่เฉพาะกรมนี้นะครับของทุกกรมแล้วก็จะสลับตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับระบบนี้ เปลี่ยนทีมสลับทีมเพื่อให้ไปเรียนรู้งานใหม่แล้วก็ไม่ให้เกิดความเคยชิน ในการทำงานแบบเดิมเพื่อป้องกันการทุจริตแล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับประชาชนด้วย ประเด็นที่สอง ที่มีการพูดมากก็คือเรื่องของ การ บริหารกำกับใช้คำว่าการกำกับ พัฒนาองค์กรชุมชนพอช.ในสังกัดของกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ขอยืนยันนะครับว่าการทำงานนั้น ก็ได้ปล่อยให้เป็นเรื่องของ องค์กรมหาชน ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงพม.ผมมีอำนาจแค่กำกับฉะนั้นการบริหารงานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับ ผู้อำนวยการและผู้บริหารของ พัฒนาองค์กรชุมชนคือพอช.นะครับ การที่มีการพูดว่า คณะกรรมการ ไม่มี หมดอายุทำงานไม่ได้ก็บอกว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ เพราะว่าเรื่องจริงคือคณะกรรมการที่รักษาการนี้ทำงานได้ 100% แล้วก็ทำงานมาได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนกรณีที่มีบางท่านมีความเห็นที่แตกต่างจากกระทรวง ความเห็นแตกต่างจากผมว่ามีความล่าช้านั้นก็ได้คุยกับท่านปลัดแล้วว่าจะตั้งคณะ ทำงานสอบสวนเรื่องนี้ ว่าถ้ามีใครดึงเรื่อง มีใครไปขัดขวาง ผิดกฎหมายผิดระเบียบ หรือมีข้อบกพร่องก็ให้ท่านปลัดจัดการได้เลย นะครับ ผมนั้นเปรียบเสมือน บุรุษไปรษณีย์ มีกฎหมายบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมายจัดตั้งพช.ทำทุกอย่าง พร้อม ผมมีหน้าที่ นำพัสดุนี้ไปส่งให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ คณะรัฐมนตรีจะอนุมัตินั้นอยู่ที่ดุลพินิจของคณะรัฐมนตรีแต่ขณะนี้เนี่ยก็คือว่ามีพัสดุที่ส่งไปถึงผู้รับคือคณะรัฐมนตรีแต่พัสดุนั้นไม่สมบูรณ์มีตำหนิเขาก็ตีกลับคืนมาผมก็นำเรื่องกลับคืนมาสู่พช.นั่นเป็นเรื่องของพช.ที่จะต้องทำเรื่องให้ถูกต้องแล้วก็ส่งให้ผมนำเสนอกับคณะรัฐมนตรีเท่านั้น ผมเชื่อว่าในกระทรวงนี้ไม่มีใครไป ขัดขวางหรืออยากจะให้พช.เสียหายเพราะว่าทุกคนยึด ประโยชน์ประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ ไม่ใช่แค่พช.เท่านั้นกระทรวงพม.ด้วย ยึดประโยชน์ประชาชนเป็นศูนย์กลางแล้วถ้าเกิดมีการ กระทำการที่ไม่ถูกต้อง คณะที่จะต้องตรวจสอบนี้ได้ตรวจสอบให้เสร็จภายใน30วัน ห้ามล่าช้านะครับเพื่อให้การบริหารราชการเป็นไปด้วยดี ส่วนไม่ต้องกังวลนะครับว่ากรรมการพช.มีเมื่อไหร่ ก็ มีคณะกรรมการชุดเดิมทำงานได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ส่วนท่านใดที่มีความเห็นแตกต่างนะครับทางการเมืองนั้นก็มีความแตกต่างเยอะ ก็อยากจะขอร้องว่าอย่าเอาปัญหาการเมือง มาอยู่เหนือปัญหาประชาชน ผมนี่จะไม่ทะเลาะกับใคร ผมนี่ก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะครับทำมากกว่าพูดแต่ถ้าองค์กรไหนเครือข่ายไหน นะครับมีข้อสงสัย นะครับอยากจะมาพบผม ก็เชิญมาพบได้ และการที่มีไปพูดว่ามาขอพบแล้วไม่ให้พบคนอย่างเราเนี่ย ก็เป็นข้อที่บิดเบือนอย่างร้ายแรงเพราะวันที่ท่านนัดมาเนี่ยผมมีติดประชุมด่วนเรื่องสบค ศูนย์บริหารโควิดผมก็ต้องไปที่ตรงนั้นนะครับ ผมเป็นนักการเมืองมาจากประชาชนไม่เคยหนีหน้าประชาชนคนไหนแม้กระทั่งประชาชนที่ไม่ชอบขี้หน้าผมผมก็ต้องรักเขาเพราะมันเป็นภารกิจของผม นั้นบอกให้ชัดเจนเลยว่าใครอยากจะมาพบผมทำนัดมาได้เลยอยากจะฟังเหตุผลฟังได้ นะครับฉะนั้นก็บอกได้เลยว่าใครที่มีความเห็นแตกต่างจากผมแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงก็พร้อมที่จะชี้แจง ให้ตรงไปตามข้อเท็จจริงแต่ว่าความจริงคือความจริง และขอให้ จำไว้เลยว่าเราจะยึดประโยชน์ประชาชนเป็นศูนย์กลาง นะครับประชาชนเป็นที่ตั้ง แล้วก็ขออภัยด้วยว่าถ้าจำเป็นต้องมีเรื่องถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจก็ต้องรักษาความถูกต้องเอาไว้ เรื่องที่สามคือเรื่องที่ เอาไปพูดกันมาก ก็เป็นการเอาการเมืองมาผสมผสานอีก ก็สงสารประชาชนว่าไขว้เขวนะครับในฐานะที่เป็นในคณะรัฐมนตรีนั้นก็ต้องให้ทุกคนชัดเจน เรื่องของ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ อาหารยังปรุงไม่เสร็จ คุณจะบอกว่าเผ็ดไปจืดไปเปรี้ยวไปอาหารบูดอาหารยังปรุงไม่เสร็จครับ ขณะนี้เป็นเพียงคณะทำงานที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตั้งเสนอทางเลือกว่าจะเอาอย่างไร กับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เขามีข้อเสนอมา1 2 3 4ฉะนั้นเป็นเรื่องของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะต้องตกลงว่าจะเอาแนวทางไหน เมื่อเป็นแนวทางนั้นก็จะต้องนำแนวทางนั้นไปเสนอคณะรัฐมนตรี ก็กราบเรียนให้ทราบว่า อย่าเอาการเมืองอีกเหมือนกัน มาเป็นเครื่องบังหน้าทำลายคนที่ชอบขี้หน้าหรือไม่ชอบขี้หน้า ขอให้ยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลางเท่านั้น ผมพร้อมที่จะตอบคำถามทุกคนทุกเรื่อง ก็กราบเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่านใดที่สงสัยอีกเหมือนกันก็พร้อมนะครับ ที่จะ รับฟังคำความเห็นท่านและก็ฟังคำชี้แจง ผมเป็นคนที่นักการเมืองที่อยู่ฝ่ายค้านมาก่อน เข้าใจหัวอกของเสียงข้างน้อยดี ผมจะรับฟังเสียงข้างน้อยเสมอ แต่ก็ต้องให้ความสำคัญกับเสียงข้างมากเขาด้วย ฉะนั้นคนบริหารประเทศก็ต้องบริหารด้วยสำหรับประโยชน์ประชาชนส่วนใหญ่ นั้นบางเรื่องบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกใจแต่ว่าคณะรัฐมนตรีนั้นนักการเมืองนั้นต้องรักษาความถูกต้องให้ได้ ก็กราบเรียนเพื่อทราบและให้ความชัดเจนครับ คำถามครับ
ท่านรัฐมนตรีคะตกลงเงินที่ทุจริตไปอะค่ะมูลค่าเท่าไหร่เป็นเงินส่วนไหนอธิบายให้
ในเบื้องต้นผมไม่ทราบรายละเอียดครับผมไม่ได้ไปสอบสวนเขาเองแต่ที่อ่านจากสื่อกับท่านปลัดมาบอกว่าปีประมาณ10 กว่าล้าน ที่เขาทุจริตไปนะครับฉะนั้นเมื่อการสอบสวนยังไม่สิ้นสุดและยังไม่ได้ครอบคลุมทุกส่วน การที่ผมจะมาบอกคุณตัวเลขเท่าไหร่นั้นอาจจะเป็นการพูดไม่ตรงข้อเท็จจริงก็ขอให้เขาสอบก่อน แล้วก็ขอให้เขาเร่งทุกอย่าง เพราะทุกคนก็อยากจะรู้ว่าสรุปแล้วมันเสียหายจริงๆเท่าไหร่นะครับงั้นเราจะไม่ไปพูดในสิ่งที่ไม่มีตัวเลขจริงนะครับ
ผลกระทบประมาณนี้ ประมาณอะไรเกี่ยวข้องกับประชาชนหรือว่าเป็นเงินของ
งบประมาณนี้เป็นงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับประชาชนแน่นอนนะครับจะเป็นเงินส่วนไหนก็ตามเนี่ยกระทรวงนี้ก็ต้องหนีความรับผิดชอบไม่พ้น ต้องเรียนให้ทราบนะครับหนีความรับผิดชอบไม่พ้น แล้วก็วันนี้ก็ได้เรียนท่านปลัดแล้วว่าไม่ว่าผลสอบจะไปเจอใคร ก็ขอโทษล่วงหน้าว่าไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมเหมือนกัน กระทรวงนี้ต้อง ไม่ให้มีเรื่องเหมือนกับปี61อีก เท่านั้นนะครับ
สรุปว่าที่บอกว่าเกี่ยวกับประชาชนนี่คือเป็นเงินเยียวยาอะไรของเขาเหรอคะหรือว่ากลุ่มเปราะบางเหรอคะ
คิดว่าเป็นเงินเยียวยามันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เงินเยียวยานะครับ ไม่ใช่เงินเยียวยา
แล้วเป็นเงินงบประมาณอะไร
ค่ะ ก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าทุกคนก็จะคิดว่าเป็นเงินของคนพิการแล้วก็พอนักข่าวไปพาดหัวว่า เงินคนพิการถูกยักยอกมันก็เลยทำให้เข้าใจผิดทำให้ คนที่เป็นผู้พิการเข้าใจผิดว่าเงินที่จะเป็นเบี้ยของเขาจะเป็นเงินที่จะช่วยเหลือเขามันจะไม่ได้ซึ่งจริงไม่ใช่นะคะเงินนี้เป็นเงินนอกงบประมาณเมื่อวานก็แถลงไปครั้งหนึ่งแล้วว่าเป็นเงินนอกงบประมาณก็คือเป็นเงินที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนพิการแต่เป็นเงินประกันสัญญาที่เวลาที่คนที่มาทำงานร่วมกับกระทรวงเนี่ยที่เขารับงานรับจ้างนะคะรับจ้างก่อสร้างรับจ้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเอาเงินเนี่ยมาสร้างมาตั้งหลักประกันไว้ก่อนว่าเขาจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จตามที่เราได้ตกลงกันเอาไว้เพื่อกันการหลบหนีการทิ้งงานนะคะ
เอางี้ผมอธิบายสั้นๆคือ ถ้างานไหนทำไม่ตรงตามสเปคที่เกิดความเสียหายตามเวลาประกันเนี่ยจะยึดเงินก้อนนี้ไว้ แต่ถ้าเผื่อ ทำถูกต้องจะมีเวลาประกันประมาณ 1-2 ปีฉะนั้นเงินก้อนนี้เนี่ยยังมีเวลา ถามว่าถูกฉกไปไหมถูกฉกไปถูกยักยอกไปแต่ ขณะนี้ได้ไปอายัดทรัพย์ของคนที่ทุจริตไว้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้คืนบางส่วน นะครับบางส่วน ถ้าเผื่อ ได้ไม่หมดก็ต้องไปดูก็ต้องคอยครับว่า ขอให้ทางสำนักงาน ปราบปรามการฟอกเงินไปดูเส้นทางเงินผมว่าถ้าเกิดเจอเส้นทางเงินก็จะรู้หมดครับเงินอยู่ที่ไหนส่วนวันนี้จะได้คืนมาครบ หรือไม่ผมยังตั้งข้อสงสัยเองด้วยซ้ำว่า ทำได้คนเดียวจริงหรือไม่เท่านั้นเองก็จะรอผลสอบผมจะไม่กล้ามาประกาศคุณก่อนว่า เป็นยังไงนะครับงั้นขอให้ฟังผลสอบซึ่งไม่นาน ก็จะออกมาครับ
คาดว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
เพราะผมไม่อยากให้เร็วที่สุดพรุ่งนี้เสร็จก็จะเป็นไปได้นะมันคงไม่เสร็จหรอก แต่ว่าขณะนี้ได้ติดต่อสำนักงาน มันนี่ลอนนิ่งฟอกเงินไปแล้วนะครับเขาจะไปขอ statement จากแบงก์แล้วก็ไปนั่งไล่งานดูเขาทำให้เราเต็มที่เสร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบมาแถลงให้ทราบครับจะไม่มีปกปิด ยื้ออะไรไว้ทั้งสิ้นครับ ก็อยากให้เรื่องนี้จบเร็วเหมือนกัน นะครับไม่อยากถือเผือกร้อนนานมันพองมือ
ค่ะกระทรวงมีรายงาน ป้องกันปัญหานี้ยังไงคะ
ก็ป้องกันแล้วนะครับก็บอกว่าขณะนี้สิ่งที่ทำคือบอกท่านปลัดว่า เราจะต้องเอาทุกหน่วยงานทุกกรมมานะครับ จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ตาม ก็ให้ เขาเรียกว่า IT Audit เนี่ยเข้าไปดูด้วย แล้วก็เป็น On-site Audit ก็คือเข้าไปตรวจจริงด้วย เมื่อเข้าไปตรวจแล้วเนี่ยก็ต้องรื้อระบบการอนุมัติทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยน password ทั้งหมดเปลี่ยนขั้นตอนใหม่แล้วก็เปลี่ยนบุคคลใหม่ แต่ถ้าเผื่อไปดูบอกว่าระบบมันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนมันเลวมันทุจริตก็ต้องเปลี่ยนที่คน งั้นต้องไปดูที่ว่าไปดูแล้วเนี่ยตรงไหนมีจุดอ่อนต้องปิดจุดอ่อนตรงนั้นถ้าจุดอ่อนเป็นเรื่องของระบบก็ต้องแก้ที่ระบบถ้าจุดอ่อนเป็นเรื่องที่คนก็ต้องแก้ที่คนนะครับ
รูปแบบนี้คือแค่โอนออกไปได้เลย
เขาที่รับรายงานมาคือเขาต้องมี password ที่จะทำไปฉะนั้นคนที่รักษา password ก็ต้องไปดูว่าทำไมถึงรักษา password ไว้ไม่ได้ รหัสอนุมัติ ก็เพราะว่าเป็นระดับ ผู้บริหารเหมือนกันนะครับ
ถ้าของงานก็ไม่มีอะไรครับ
ก็ขอให้เขาตรวจสอบให้เสร็จดีไหมครับผมจะได้ขอแถลงนั้นผมจะไม่พูดไปโดยที่ไร้ข้อเท็จจริงก็ขอให้เคารพคณะกรรมการตรวจสอบไม่อย่างนั้นแล้วผลของคำสัมภาษณ์ผมจะไป ตีกรอบให้กับคณะทำงานและทำงานได้ยากขึ้น ผมอยากให้ทำงานเต็มที่โดยไม่มีข้อจำกัด ครับ ด้วยความเคารพ
ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าสามารถอายัดเงินได้บางส่วนหมายถึงว่า
ก็ท่านทิบดีไปอายัดเมื่อวันศุกร์ อายัดบัญชีคนที่เขาไปจับได้ครับเขาคือเขารู้แล้วว่าเป็นคนนี้เขาก็ไปขออายัดที่โรงพักไว้แล้ว เมื่อวันศุกร์
ว่ามันยังมีเงินที่เขายังไม่ได้
ผมไม่ทราบต้องอายัดบัญชีเขานะครับ บัญชีเขาเอาเท่าที่รู้ว่าบัญชีมีแค่นี้สำนักงานปราบปรามการฟอกเงินเมื่อทราบว่าในกอไก่มีบัญชีธนาคารไหนบ้างก็ต้องตามไปอายัดให้หมดครับแต่ขณะนี้เขาคงไม่น่าเบิกได้เพราะเขาถูกอยู่ที่โรงพักอยู่แล้ว นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยวันนี้บัญชีที่มีก็ต้องไปดูครับว่ามีกี่บัญชีหรือมีเพียงบัญชีเดียว นะครับ
จำนวนเงินที่ยักยอกไปนี่คือ
10 กว่าล้านมันเป็นเงินประกันนะครับยังไม่กระทบกับใคร เงินประกันเพราะว่าเงินประกันเนี่ยสมมุติคุณ สร้างตึก คุณวางเงินค้ำประกันผมไว้2 ปี เมื่อครบ2 ปีแล้วผมถึงจะคืนเงินให้คุณ ดังนั้นเราก็มีเวลาที่จะทำงานที่จะเอาเงินตรงนี้มาคืนตรงส่วนนี้ แล้วก็สมมติถ้าเกิดความเสียหายใครที่รับผิดชอบก็ต้องมีส่วนในการชดเชยให้กับเงินหลวงครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ที่มาแถลงข่าวเองจริงๆแล้วอยากจะให้เป็นเรื่องของท่านปลัดแต่กลัวพวกท่านขาดความมั่นใจก็จะบอกว่างานนี้ไม่มีซูเอีย
แล้วจะกระทบถึงคนที่เอาเงินมาวางไว้นะคะ
ไม่กระทบครับไม่กระทบครับเพราะเขาจะวางเป็นแบงก์การันตี ทุกคนทำอยู่แล้วปกติครับ
ที่ท่านบอกว่า คน แสดงว่าการทำครั้งนี้ก็มีมากกว่าประมาณหนึ่งคนหรือเปล่า
ก็กำลังให้เขาตรวจสอบนะว่ามีมากกว่าหนึ่งคนไหมนะครับ ก็จริงๆก็ต้องเห็นใจคนสอบนะเพราะ เหตุเกิดมาก็ไปแจ้งความตำรวจแล้วแล้ววันนี้วันจันทร์ที่วันทำงานแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้หยุดทำงานเลยเขาก็มารวบรวมแล้วก็ให้พวกคุณสบายใจว่าไม่มีการสูเอีย เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับมาว่าอย่าให้มีการทุจริตเกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับ
แล้วคณะรักษาที่มี password นอกจาก ให้ออกแล้วคนสองคนไหนเรามีการย้ายหรือว่าพักงานหรือว่าอะไรออกไหมคะ
ก็ตอนนี้สำหรับสองคนที่มี password เราก็ต้อง สั่งตอนนี้ก็คือระงับคือหนึ่งเขาไม่มีโอกาสเข้าไปถึงการเงินและสองก็คือตอนนี้ก็คือแขวนไว้ก่อนออกมาอยู่กับท่านอธิบดีก่อนยังไม่ให้บริหาร
นะครับ
ทั้งหมดนะคะ
ก็คือออกมาจากแม่ไปตั้งหรือทำอะไรผิด โอเคครับ
ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะที่บอกว่าต้องปลดล็อกสองคนนะคะแล้วก็ขั้นตอนการโอนเป็นอะไรเป็นยังไงบ้างอะ
ก็อยากขอความกรุณาให้เขาไปสอบให้เถอะคุณ เพราะว่าเขาพอรู้เยอะเขาก็จะหนีได้ง่ายอ่ะ ก็เอาให้ว่าเขารู้เขาไม่รู้ว่าเรารู้อะไรเราจะทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับไม่มีเจตนาปกปิดคุณหรอกคุณบอกคุณจะทำอะไรเขาก็เตลิดเปิดโปงกันหมดอ่ะ นะครับงั้นขอให้คนทำงานมีอาวุธไปทำมั่งอาวุธของเราคือความลับความที่เขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร อาวุธของเราคือต้องรอปราบปรามการฟอกเงินเข้าไปดูว่าเงินผ่านใครบ้าง ขณะเดียวกันก็มีทีมเข้าไปดูว่าเงินที่เสียหายเนี่ยจริงๆแล้วเสียหายแค่นี้หรือมีมากกว่าก็ต้องไปดูครับ นะครับ
ตรวจสอบได้แค่3 เดือน
ก็เขารู้มาแค่นี้ alert แค่นี้ก็ทำแค่นี้ เบื้องต้นทราบแค่นี้ว่าประมาณ10 กว่าล้านเบื้องต้นใช้คำว่าเบื้องต้นนะครับ
แต่ขอเรียนถามท่านรัฐมนตรีถึงเรื่องเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุอะค่ะ
ครับผม
ตอนนี้อะค่ะเราครอบคลุมทั่วหรือว่า
ขณะนี้เบี้ยผู้สูงอายุนี่จ่ายถ้วนหน้าอยู่แล้วครับ นะครับจ่ายถ้วนหน้าอยู่แล้วแล้วก็ ผมยังไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเขายังได้เบี้ยของเขาอยู่ปกติ พอมีข่าวอย่างนี้เขาก็งงกันหมดแล้วสรุปอ้าวจะเบี้ยยังชีพจะมีปัญหาเหรอก็อยากจะบอกประชาชนผู้สูงอายุว่าเบี้ยยังชีพคุณ ไม่มีปัญหานะครับเดินปกติ สิ่งที่เสนอเป็นเพียงทางเลือกเฉยๆนะครับแล้วก็มีการวิตกกันล่วงหน้า ว่าจะเพิ่มไหม หรือไม่เพิ่ม นะครับหมายถึงเพิ่มจำนวนเงินนะแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ต้องรับทราบคือ ในอนาคตอันใกล้ผู้สูงอายุ จะเป็นประชากรกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ดังนั้นทำอะไรก็ตามที่คุณจะเพิ่มให้ ก็ต้องถามว่าคุณพร้อมที่จะแบกรับภาระนี้ด้วยไหมโดยเฉพาะคนรุ่นคุณ ครับ
ที่ผ่านมาเคยรู้มาแล้วมีจากเครือข่ายคนพิการ ว่ามีการยักยอกเงินของคนพิการครับแล้วคดีคืบหน้าครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยอันนั้นเป็นเรื่องของที่มาตรา 33 35 ในอดีตซึ่งก็จัดการกันไปแล้วแล้วก็เป็นเรื่องของ คนสองคนทะเลาะกัน คนหนึ่งมาฟ้องอีกคนหนึ่ง ก็ไปสอบสวนอยู่แล้วบุคคลนั้นก็ถูกให้ออกจากราชการไปแล้ว ครับอันนั้นเรื่องน่าจะ2 ปีแล้ว ครับนั่นจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเป็นความขัดแย้งของบุคคลสองคนแล้วใช้สื่อเนี่ย เป็นอาวุธในประหารอีกคนหนึ่งแต่คนที่ซวยถูกลูกหลงคือกระทรวงพม. ครับ ขอบคุณมากครับ
ตารางเวลา